สวัสดีจ้าทุกคน เธอว่าหมาเร็วหมาอีกแล้ววะนี่เดี๋ยวสวัสดีค่ะกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ไม่อยู่พ่อก็ไม่อยู่ อยู่บ้านสองพี่น้อง
อ๋อ
ไอ้สีมันทำอะไรให้กิน ข้าวซี่โครงหมู น้ำพริก กับข้าวเหนียว แม่กลับบ้านมืดเนาะวันนี้เนาะอีสีทำให้กินแค่นี้แหละ อยู่กันสองพี่น้องสาม น้องเขยก็ยังไม่มา คนงานยังไม่เข้าบ้าน
เจ๊เลยไหม
เขาก็ซี่โครงหมู ทอดแล้วข้าวเหนียว ไม่ใช่ว่า กินดีทุกวันนะ <laughs> วันนี้ ซี่โครงหมู
อืม
พี่น้องกันเสียนะ ลุงอะไร คุณนายดวงกับพ่อก็ ไปเป็นเจ้าภาพ ช่วยเขาหน่อยวันหนึ่ง ลูกอยู่บ้านก็ เขาก็หมูทอดไอซีมาเขากล้องดิ ไอซีมันไม่ค่อยสบายดาทุกคน มันมีพักกันเลย บรรยากาศ ดี หมูมันทอดอร่อยอยู่ ย่าข้าวเดือลูก มาข้าวเดือ มากินมากินหมูอย่างเดียว เป็นจางนะ มา มันตีมาแล้ว มันตีงานซุปเลย อยากให้ดูอยู่เนี่ย ทุกคนก็อยากจะคุยด้วยอยู่ดอกเด้อถ้าดนตรีมันมา เราก็จะมีพระสวดมนต์เด้ ก็จะไม่รู้ว่าจะได้ยินไหม อย่าเอาทีละตอนเถอะลูกเอาไปปะอูกินด้วย
นี่เนี่ย
นี่เอาใส่บนเขาเอาใส่บนเขา อย่าไม่เอาแบบนี้ น่ากินมากเลย หมูจิ้มน้ำพริก ข้าวกระดูกหมูซี่โครงหมูเนาะ เด็กน้อยชอบกินชอบกิน แล้วที่ข้าวเหนียวนี่กับเพชรเด้ เด็กก็กินได้มากินเอง มีดนตรีประกอบเลย
<laughs> ดนตรีแปลกๆ
เขาบ้านนอกเองเป็นอย่างนี้เนาะถ้ามีงานอะไรน่ะได้ยินทางหมู่บ้านเลย วัยรุ่นก็ตื่นอ่ะ ไอ้สีเป็นคนทำ
กินง่ายอยู่ง่าย
ข้าวเหนียว
กินดีทุกวันไม่ได้
วัน
<laughs>
นั่งแผลกระดูก มีแมวน้อยอีกตัวหนึ่ง แมวเจเดน ชื่อคิตตี้ มีดนตรีด้วย
ข้าวเหนียว มาไกลเลยนะเนี่ยข้าวเหนียวเนี่ย
ข้าวเหนียวมาจากไหนพ่อ
มหาสารคาม
เขาเอามาให้ พี่คนนั้นนะน้องคนนั้น
อืม อืม
เขาอยู่อะไรปะ
ให้แมว
แจ็คกูพี่
ให้ยิน
รุ่นเดียวค่อยอู๋มั้ง ไม่มั่นใจ ถ้าว่าเรียก เดี๋ยวเฮ้
ดูบรรยากาศสดๆเนี่ยอากาศยามเย็น
ก็เป็นน้องนั่นแหละ
ไอ
เป็นน้อง
ชอบนั่งกินข้าวหน้าบ้านแต่ตอนเย็น
ยิน แล้วก็ไก่ยิน
นี่ของเดียอยู่นี่
เดี๋ยวอย่านะเดี๋ยวไว้ให้พ่ออูด้วย
อูยังไม่ได้กินเลยเดียว บรรยากาศเย็นๆอย่างนี้น่ะนั่งกินข้าวฟังเสียงรถดา เสียงนกเสียงกา ไม่ชอบอยู่ในบ้านอึดอัด ก็มันไป จิ้มแจ่ว อร่อยไหม
เราเยอะมาก
อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อยมากครับ
อร่อยมากค่ะจะบอกว่าอร่อยมากค่ะเด้ นั่งก็มา
แล้วมันแข็งกลม
อร่อยมากค่ะ
ไก่ ก็ไก่
เดี๋ยววางเฉย
ก็ไก่ฟังนี้
ถึง เป็นพี่น้องกันเนาะ
ก็ไก่ตรงนี้
แต่ว่างานถ้างานตุ๊บให้มากินนะเข้างานเขาก็
ไก่ตรงนี้
เอาไก่หนีไปไหนล่ะลูก ให้คิตตี้เลยมั้ยมัดเลยนะแล้วบูกินอะไรทีนี่ บูกินกระดูก ไป
ก็ไก่ลูก
ๆหยุดตัว
ก็
เอาอีกก่อนหนึ่งเราจะกินอีกกินอีกโอ้
ไก่
เดี๋ยวไม่เอาเดียวอย่าดื้อลูก ก็ไก่หนูนั่นแหละมารู้แล้ว
ไข่ ไข่เมียว
ก็ไก่เดียนั่นแหละมารู้แล้วแต่ว่ามายืมก่อนโตะนาง จะเอาคืน เอาตอนนี้เพิ่มเอาตอนนี้ไหม อยู่กันนี่แหละสามสาววันนี้เดี๋ยวอูก็มาแป๊บหนึ่ง ให้คนงานเข้าบ้านยังพลอย
ฟัง
ทำไมเขาค่ำ
เอา กูหาไม่เห็นหรอก
อู้
<laughs>
ไปกันเลยทุกคนโดนยิงละ โดนจู่โจมอยู่ไม่ได้แล้ว เอากินให้ดูคำหนึ่งเอาพี่กินเดี๋ยว โดนจู่โจมอยู่ไม่ได้แล้ว มาให้ดูบรรยากาศยามเย็น ในวันที่แม่ไม่อยู่สองพี่น้องกินข้าวกันอะไร นี่เลยจ้ะ ทอดเป็นกระบัง คือเลี้ยงหมู
ทอดหมูเรียกหมู
ทอดหมูเลี้ยงหมู
<laughs>
โอเค หมูก็ดีดีแบบตุกผันนะบ้านนะ ไปแล้วเด้อทุกคนนี่แพรวาก็ไปกันเด้อ อร่อย มันก็ข้าวเหนียวร่อนๆ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งให้ดาเวลาลงคลิปใหม่ๆก็จะได้รู้เนาะกระดิ่งจะเป็นรูปกระดิ่งอยู่ข้างๆติดตามเนาะ
รูประฆัง
รูประฆัง โอเคไปเลยจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย